สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ก็จะมาทำละครสั้น เรื่อง ฉันเล่นซ่อนแอบกับน้อง จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย ค่ะพี่ เอ๊ะ เสียงอะไรเนี่ย เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงอะไร ข้าวมันไก่มีไก่แต่ไม่มีมัน ข้าวมันไก่มีไก่แต่ไม่มีมัน เอ๊ะ เสียงโทรศัพท์มือถือของฉันนั่นเอง เดี๋ยวรับก่อนว่าใครโทรมา เฮ้ย ฮัลโหลเหรอ ใครเหรอ เธอว่างไหม ฉันว่าจะมานัดเธอไปเล่นที่สวนสนุกนะ อ๋อ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเธอว่างโทรมาหาฉันเลยนะ ภายในหนึ่งนาที เดี๋ยวฉันจะไปรับเธอ เกิดเกินนั้นฉันไปก่อนละบาย บายจ้าเชอรี่ เดี๋ยวไปขอพ่อกับแม่ดีกว่า พ่อแม่ค่ะ พ่อแม่ พ่อแม่ มีอะไรหรอจ้าลิลลี่ลูกแม่ หนูขอไปเล่นที่สวนสนุกกับเพื่อนได้ไหม เพื่อนเขาบอกว่าต้องโทรกลับไปภายในหนึ่งนาทีอะแม่ นะนะนะเดี๋ยวเพื่อนเขามารับ ลิลลี่ไม่ได้จ้า เดี๋ยวพ่อแม่ก็ไปตลาด ไม่หาซื้อของกิน เฮ้ย อะไรกันนี่ เฮ้ย แค่นี้ก็ไม่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเล่นคอมก่อนดีกว่า ไปดูช่องเจ๊กิ่ง Channel เฮ้ย ฮ่าฮ่าสนุกจังเลย เฮ้ย อยากดูคลิปแนวไหนดีนะ เพื่อนๆชอบคลิปแนวไหนของเจ๊กิ่ง Channel ค่ะ ส่วนลิลลี่ชอบหมดทุกคลิปเลยค่ะ คอมเมนต์ให้ลิลลี่ด้วยนะ ลิลลี่จ้าลูก ลิลลี่ ลิลลี่ ลูก โอ้ย คุณอยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปเรียกลิลลี่กับสุกัสให้อยู่ที่บ้าน จ้าคุณ โอ้ย ลิลลี่ ลิลลี่จ๋า ลิลลี่ เรียกทำไมไม่ตอบเนี่ย ลูกคนเนี้ย ลิลลี่จ้าลูก มีอะไรหรอแม่ แม่จะให้ลิลลี่อยู่บ้านกับสุกัสน่ะ อยู่เป็นเพื่อนน้องนะ เดี๋ยวแม่กับพ่อจะไปตลาดจ้ะลูก ค่ะ เดี๋ยวหนูอยู่บ้านกับน้องเอง อย่ามัวแต่เล่นคอมนะลูก เดี๋ยวโจรก็ขึ้นบ้าน ห้ามเปิดประตูให้ใครที่ไม่ใช่พ่อแม่นะ จำเอาไว้ล่ะว่าพ่อแม่มีกุญแจ ค่ะแม่ สุกัสอยู่ไหนเนี่ย สุกัสลูก ไรครับแม่ แม่จะให้สุกัสอยู่บ้านกับพี่เขานะ เดี๋ยวแม่จะไปตลาดกับพ่อ แม่คะผมอยากไปตลาดกับพ่อ แม่ ไม่ได้จ้ะลูก มาคุณ รีบไปตลาดกัน มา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  ลูกเขาได้สั่งของกินไหม ลูกเขาไม่ได้สั่งนะ ลูกเอาของฝากไหมจ๊ะ หนูขอเอาปลาหมึกแล้วกันค่ะแม่ ผมด้วย แม่ โอเค มามาลูกเขาเอาปลาหมึกนะคุณ โอเค รีบไป เดี๋ยวฉันจะไปนั่งก่อนนะ คุณเป็นคนขับนะ ได้ เดี๋ยวผมขับ ขึ้นมาเลย คุณ ตลาดอยู่ไหนเนี่ย ก็อยู่ที่เดิมไง อ๋อ นั่นไง วันนี้มีงานอะไร นั่นสิ ฉันก็ว่าอย่างนั้น ดูสิ มีโคมไฟประดับอยู่เต็มไปหมดเลยมา จอดตรงไหนดีคุณ จอดตรงนี้ดีไหม ผมว่าจอดตรงโน้นนั่นแหละ ตรงที่จอดรถ โอเค คุณไปจอดอยู่ตรงนั้นเลย เนี่ยเนี่ยจอดตรงเนี้ย เลี้ยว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  เนี่ยคุณ จอดอยู่ตรงนี้แหละ โอเค มามา มาคุณลงมา รีบไปซื้อของกันเดี๋ยว เด็กรอนาน เดี๋ยวลูกรอนานเร็วๆรีบวิ่งมาคุณนี่คุณมาแล้ว เนี่ย เดี๋ยวจะไปหาร้านปลาหมึก โอเคจ้า ไหนล่ะร้านปลาหมึกวันนี้เขาได้มาไหมเนี่ย นั่นไงร้านปลาหมึกใช่ปะ ตรงนั้นน่ะ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลองเดินไปดู เออใช่ใช่ใช่ จริงๆด้วย มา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 คุณ แวะซื้อปลาหมึก เอาปลาหมึกกี่ตัวดี เอาปลาหมึกสี่ไม้แล้วกัน เอาปลาหมึกสี่ไม้ค่ะ นี่ค่ะ ทั้งหมดเป็นกี่บาทเหรอคะ อ๋อ ทั้งหมดเป็นหนึ่งสลึงครับ นี่ค่ะ ศูนย์สลึงไม่ต้องทอนนะคะ ครับ ขอเอาแบบสุกพอดีนะคะ ครับ โอ้โห น่ากินมากเลย เดี๋ยวมาเอานะคะ ครับ เดี๋ยวไปหาร้านผัดไทยก่อนดีกว่า คุณเดินผ่านมาแล้วไหนอ่ะร้านผัดไทย อันเนี้ยมันเป็นร้านแพนเค้กเนี่ยร้านผัดไทย เหรอเหรอเออเอาผัดไทยสองกล่องทับ ค่ะผัดไทยสองกล่องนะคะเดี๋ยวเตรียมของให้ค่ะ ได้แล้วค่ะหนึ่งสลึงค่ะค่ะนี่ค่ะศูนย์สลึง เดี๋ยวจะไปหาร้าน อะไรกินดี กินน้ำแข็งใสดีไหม โอเคเอาน้ำแข็งใสก็ได้เอาน้ำแข็งใสสองถ้วยค่ะขอเป็นน้ำแดงนะคะค่ะ อันนี้สูตรสลึงนะคะ ค่ะนี่ค่ะหนึ่งสลึง เดี๋ยวไปดูปลาหมึกปลาหมึกได้ยังเหรอคะได้แล้วนี่เอาค่ะ ได้มาแล้วคุณเดี๋ยวรีบกลับบ้านเฮ้ย เสียงอะไรกันนี่ มีอะไรสุกัสเรียกพี่ทำไมเนี่ยพี่ครับมานี่หน่อยพี่มานี่หน่อย มีอะไรสุกัสเล่นซ่อนแอบกับผมหน่อยสิ ไม่ฉันไม่เล่นของอะไรแบบนี้หรอกนะ ไปก่อนล่ะเดี๋ยวพี่จะไปเล่นเกม เฮ้ย พี่ไม่งั้นผมบอกแม่นะ ว่าพี่แอบเติมเกม เออเออก็ได้ก็ได้ งั้นแกเป็นคนหา ฉันจะเป็นคนแอบโอเคไหม พี่ไม่ผมจะเป็นคนแอบส่วนพี่เป็นคนหาโอเคไหม เฮ้ยเออ งั้นแกเป็นคนไปแอบส่วนฉันเป็นคนไปหา แกจะให้ฉันไปนับอยู่ตรงไหนให้พี่ไปนับอยู่ด้านนอกนับถึงไหน ยี่สิบโอเค แกเป็นคนไปแอบนะเดี๋ยวพี่จะเป็นคนไปนับโอเคไหม ห้ามนับเร็วนะคะพี่ โอเคหนึ่งสองสองแล้วนะ สามสี่ แอบอยู่ตรงไหนดี แอบอยู่ห้องใต้หลังคาดีไหมเดี๋ยวรีบขึ้นไปก่อนดีกว่าเออ ตรงนี้มันก็กว้างเกินไปไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปแอบอยู่ด้านในห้องพี่ดีไหมเดี๋ยวรีบลงไปก่อนดีกว่าห้องพี่ก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิม แอบก็ไม่ได้โอ้ยไปแอบด้านในห้องน้ำดีไหมเนี่ยอือหือห้องส้วมก็แบบไม่มีที่จะแอบห้องน้ำก็แบบไม่มีที่จะแอบเหมือนกันโอ้ยเดี๋ยวไปแอบด้านในห้องแม่ก่อนอือหือไม่มีที่จะแอบเหมือนเดิมเราไปห้องครัวโอ้ยอันนี้ก็ไม่มีใหญ่เดี๋ยวไปห้องใต้หลังคาดีกว่านี่ไงแอบอยู่มุมนี้เวลาพี่เดินมาแล้วก็จะเห็นพี่โอเคแอบอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวพี่ไปหาก่อน เดี๋ยวลองไปหาที่ห้องเราก่อนดีกว่าไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีไปที่ห้องน้ำก่อนดีกว่าห้องน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีเหมือนกันโอ้ยสุกัสแอบอยู่ตรงไหนเนี่ยห้องส้วมก็ไม่มี เดี๋ยวลองทำเสียงก่อนดีกว่า ทำท่าว่าจะไปหาที่ห้องแม่ เฮ้ยเดี๋ยวไปหาที่ห้องแม่ก่อนดีกว่า มาดูกันว่าแผนนี้จะได้ผลไหมค่อยๆขึ้นไปอย่าได้อย่าให้น้องได้ยินเสียงเสร็จแล้วนั่งลงนั่นไงมันแอบอยู่ตรงนั้นจริงๆด้วย <laughs> พี่เขาไม่รู้หรอกค่ะ ไม่รู้ก็บ้าสิ เดี๋ยวฉันไปปิดบันไดไม่ต้องให้น้องลงมาก่อนขังมันไว้ตรงนั้นแหละ สักห้านาทีก็ได้ฮะอะไรกันนี่ทำไมบันไดมันปิดไม่พี่พี่ช่วยผมด้วยบันไดมันปิดพี่ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยบันไดมันปิดติด บันไดทำไมมันมาปิดอยู่ตรงนี้ช่วยผมด้วยพี่ลืมไปเราก็มีโทรศัพท์เอ๊ะ แบตดันหมดซะได้โหต้องนั่งรอพ่อแม่อีกโซการ์ดอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวพี่จะไปเล่นเกมก่อนนะเดี๋ยวพี่จะมาเปิดให้อยู่ตรงนั้นแหละสุการ์ด เฮ้ยเล่นเกมก่อนดีกว่า ฮ่าฮ่าเดี๋ยวไปดูทีวีก่อนดีกว่า พี่ วี เอส น้องได้ไหมครับขอมา สองคลิปแล้วต้องขออภัยด้วยนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ วันนี้เราจะมาทำละครเรื่องพี่ วี เอส น้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูมาคุณเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวลูกจะรอนานโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะรีบกลับบ้านมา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  กลับมาถึงบ้านและลูกจะเป็นยังไงเนี่ยเอ๊ะ ได้ยินเสียงอะไรเนี่ย ฉันก็ว่าอย่างนั้นเหมือนเสียงซูกัสเลย คุณนั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ โอเคโอเคเดี๋ยวผมนั่งรออยู่ตรงนี้ คุณไปหาสุกัสดู เผื่อสุกัสเป็นอะไรโอเคโอเคเดี๋ยวฉันไปหาสุกัสสุกัสลูกสุกัส สุกัสอยู่ตรงนี้ก็ไม่เจอเอ๊ะ แม่ครับช่วยผมด้วยผมติดอยู่ ห้องใต้หลังคา ลิลลี่ ลิลลี่ ไรคะแม่ เห็นสุกัส เออไม่เห็นค่ะคุณแม่ คุณแม่ช่วยผมด้วย เอ๊ะ เสียงซูกัสมาจากด้านบนเนี่ย ลิลลี่ เดี๋ยวแม่จะเปิด ซูกัส ซูกัสลูกแม่ ซูกัส แม่ครับช่วยผมด้วย พี่เขาขังผมไว้ใต้ห้องหลังคา หรอซูกัสโอ้ไม่เป็นอะไรนะ โอ้โอ้ ลิลลี่ ขังน้องไว้ใต้ห้องหลังคาเหรอ เออแม่หนูไม่ได้ตั้งใจก็น้องมันซนหนูแม่ ไม่ต้องมาพูดเลยลิลลี่ ทีหลังทำแบบนี้อีกพ่อจะตีนะโอ้ย แค่นี้เองโอ้ย ไปก่อน เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ย ขอไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย